ถ้าพูดให้คนอีสานภาคอีสานคุณก็ต้องไปยืนพูดต่อหน้าเขา สวัสดีครับ มาครับพี่น้องมือนี้สิพามากินร้านอาหารตามสั่งแล้วก็ร้านก๋วยเตี๋ยวหมูตุ๋นไก่ตุ๋นอ่าร้านน้องแตงโมเนาะอันนี้ติดโยปั๊มค่าเทคนะครับเรื่องขางปั๊มค่าเทคถนนนี้เขาเรียกว่าถนนสัตหีบนะครับ อันนี้ก็ผมบิ๊กปอนตั้มเบียร์พากันมาเที่ยวพาครอบครัวมาเที่ยว มาได้วันที่สองเนาะวันนี้ก็เลยแวะมากินข้าว หาร้านอร่อยอร่อยกินพอดีมาเจอน้องเคยเป็น เอฟ ซี ของทั้งสามช่องนะครับ ก็เลยมามามากินกับ
น้องเขาจำได้ น้องเขาจำได้
กันกับน้องแตงโมเนาะนี่
แม่ค้าแม่ค้าน่ารักมาก
แม่ค้า เป็นคนที่แบบขยันทำมาหากินเนาะเข้ากับ
ครับ ผู้ใดมาก็มาอุดหนุนเพิ่นเด้อเนาะ
อุดหนุนกัน แมนพี่น้อง
มาอุดหนุนเพิ่น
นี่ นี่พี่น้องนี่บรรยากาศดีดีพี่น้อง
อืม
มาพี่น้องมา
เปิดน้ำซุปมาโคตรหอมเลยพี่น้องครับดู
ตรงนี้คุณนะ
นี่
หอมพี่น้องหอมดีครับ
กับข้าวอาหารตามสั่งมีหมด มีก๋วยเตี๋ยวด้วย เดี๋ยวมารอกินกันเนาะ
ครับเดี๋ยวมาลองกินพี่น้องครับ
โอ้ยเสร็จแล้วป้าดเป็นแซ่บแห้งพี่น้อง
สุดยอดพี่น้อง
โคตรน่ากินเลยโคตรน่ากินเลย
เบิ่งพี่น้องของบังปอนสั่งปาดเบิ่งเป็นขาเลย เป็นน่องเลยดุนๆพลาดบ่ได้ครับ <laughs> บักบักบักแป๊ะตายนี่พลาดบ่ได้
เราจะมาถล่มพริกร้านน้องเขา
<laughs>
เดี๋ยวเจอถล่มพริก มาแซ่บๆเหมือนกันครับ
มาพี่น้องมาโอ้ยปาดพี่น้องเบิ่งโอ้โห
น่ากินเนาะ
อากินพุ่นนะพี่น้องให้ได้หลายได้หลายครับได้หลายมากพี่น้องไปปรุงเลยพี่น้องเลยบ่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 อันนั้นแล้วน้ำลายแตกแล้วมีถั่ว <coughs> มีถั่วป่นด้วยพี่น้องด้วยคนนี้เออผัดกับข้าวเองความ
เก่งมาก
สุดยอดป่ะ
แม่ค้าน่ารักมาก
ถือใจปังปอนอืมส้มใจสองอากาศร้อนเดี๋ยวนี้สามอืมพริกเผาเลยพี่น้องเนี่ยว่าพอแล้วใส่ซ้ำสิเผ็ดกินปังปอนกินเผ็ดแห้งพี่น้องโอ้ยนี่นี่ <laughs> อ่าพี่น้องไปแซ่บน้ำกันเลยพี่น้องมา
คะน้าหมูชิ้น
จะบอกว่าเผ็ดแห้งอื้อหือ บ่อย อืม
แซ่บบ่โคตรสุดยอด
อยากให้ ฟังมันเนื้อปอนน้องเขา
โอ้ย
มันน่าเชื่อเลยว่าวัยรุ่นจะทำกับข้าวแบบเนาะ
ว้าว
อืม อืม ครับ
อร่อยใช่ไหม
อืม อืม
เออ แต่ไปพูดเรื่องดราม่าเนาะ
อืม ไปพี่น้องมาเลยครับ เป็นแล้วก็คือครับ เขาไปที่พักต่อไปพี่น้องสวัสดีครับ พี่น้องครับ กินก๋วยเตี๋ยวขึ้นรถมาแล้วเย็นๆเสียใจเย็นนะพี่น้องเนาะกับปังปอนของไส้ ฝากถึงเด้อพี่น้องเด้อขอ เว้าเนี่ยขอดราม่าในเรื่องหนึ่งฝากถึง คนที่ดูถูกคนอีสานเนาะ
พวกที่แบบว่ามักว่าเนี่ยนะจะแม่เจ้าสิว่าฝ่ามือได้สิใส่เอาบ่
เออ บอก บอกว่า คือว่ามันกินแจ๊บกินจุบกินแจ๊บ
คนที่เออ
ผมถามแน่
อืม
กินจุบกินแจ๊บกินในทั่วโลกคนมันกินเหมือนกันหรอก
ถ้าถ้าแบบว่าไม่ชอบก็อย่าไปดูถูก
อืมมันเป็นนางหัวเจ้าตี้
เอ่อภาคนั้นภาคนี้ทุกภาคก็เป็น
อืม
เป็นมนุษย์เป็นคนเหมือนกันเกิดในชาติเดียวกันให้กำลังใจกันอย่าสิไปบูลลี่เขา
แมน
และคนอีสานมันเป็นประเพณีวัฒนธรรมที่กินแบบว่าซอยจุมาตั้งแต่ไหนแล้ว
แมนเนี่ย
เออเออกินแจ๊บกินหยังมันกับ
มันก็เป็น การกินส่วนตัวของบุคคลแต่ละคนนะพี่น้องครับ
กูกินแบบ มันสิแซ่บบ่กูกินโซ่ กูละเงิดอีหลี
ไม่บอกมันบ่ได้พี่น้องครับมันบ่ได้เลยพี่น้อง
อืม
แค่ที่สิฮักกันคนไทยเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
บัดเห็นหลายรายแล้วบูลลี่เขาอยู่ในโซเชียลนั่นบัดหาเขาจับได้ปุ๊บ เพียงไรบัดนี้
อืม วาย
บ่อยากให้เกิด
วายสวย
เหตุการณ์แบบนั้นขึ้นพี่น้องครับ
อืม
คนไทยคนภาคไหนก็คือคนไทยคือกันพี่น้องแต่อยู่คนละภาคแค่นั้น
อืม
เลือดเนื้อไทยเออพี่น้องผู้เจ้าเว้าเนี่ยก็เลือดเนื้อไทยคือกัน
อืม อืม
ปาดออกมามันมีสีขาวสีดำอยู่บนเลือดเห็นแต่สีแดงแม่นนี่บ่ตราบใดที่เลือดคุณสีแดงนั่น
อืม
จะไปบอกเพื่อน เลือดเจ้าสีดำนี่ ไปเว้าโลดเออ ทางมนุษย์มนาแล้วแบบนั้นเนาะ
แม่น
อืม
กินหยังก็ คันแบบว่าคันมันบ่เป็นตาเบิ่งก็เลื่อนผ่านก่อนแม่นบ่
แม่น อืม
เลื่อนผ่านก่อนจั่งซี้อัน
แค่เลื่อนผ่านพี่น้องเรารักษามารยาท
แม่น
เราจะอยู่กับกลุ่มสังคมเราได้ดี เออ พี่น้องต้องส่วนคือเจ้าเจ้านี่มักบอกคนไปว่าเจ้าโอ้ยบักขี้ร้ายเออ
เออ เออ
บักปากเบี้ยว บัก
เออ
จังสันจังซี่ เออหนาเจ้าผิดมนุษย์นะเจ้ามักอยู่ว่าคนไปบอกเจ้าแบบนี้
เออ แม่น
เออเพราะฉะนั้นคิดถึงใจเขาใจเราพี่น้องครับ เออ
ว่า
เห็นน่ะมันขินหูบ่เป็นหยังดอก ขินหู
บางทีเราก็แค่ว่าข้อยบ่ได้แบบว่าบ่ได้เลื่อนคอมเมนต์เจ้าโลดจั่งซี้ข้อยบ่ได้หัวซาดอก
เออ
แต่บางทีถ้าคุณไปด่าคนอื่นจิตเขาตกนะ
แม่น
จิตเขาสิตกแบบว่าเหมือนไปบุลลีมันใจจิตใจบ่เข้มแข็งคือพวกข้อยดอก
บางคน แม่น ไม่เหมือนกันไม่เหมือนกัน
พวกข้อยนี่ผ่าน ผ่านชีวิตมาเยอะแยะ
มานี่นะมามานี่นะ
เออ ผ่านชีวิตมาเยอะ
เออ
แต่ถ้าเธอ
เดี๋ยว เดี๋ยว
แต่ถ้าคุณน่ะไปว่าคนอื่น หรือไปว่าน้องๆที่กำลังทำช่องใหม่หรือว่าอะไรใหม่จิตเขาตกเขาจะไม่กล้าแสดงออกเข้าใจบ่
อืม แม่น
เออ มันเป็นการสนับสนุนกันจิตใจไม่เหมือนกัน
บางคนจิตใจน่ะไม่เหมือนกัน รับกันบ่ได้แน่ รับได้แน่
คือ คือเจ้ามาว่าพวกข้อยนี่
อืม
มันบ่สะทกสะท้านดอก อันนี้ข้อยออกมาเว้าคือแบบว่า
อืม ข้อยคนอีสานอยู่ภาคอยู่ภาคอีสานเนี่ยเตรียมตัวเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเตรียมตัวเลยเนี่ย
คนอีสาน อ่า อ่า
เตรียมตัว เตรียมตัวแต่ก็บ่ได้ไปเฮ็ดหนักหัวไผ
แม่น
เออทำงานสุจริตดูแลครอบครัวเออ
สิ สิฟ้องเจ้าก็บ่ฟ้องดอกสิโตนเออ
อืม
ก็บ่อยากเอาเงินบ่หยัง บางทีถ้าคุณไปว่าคนอื่นเขาเอาคุณจริงนะ
ในนามของภาคอีสานเนาะพี่น้องเด้อ
อา เขาเอาคุณจริงนะ ผมจะบอก
เฮาปกป้องกัน
อืม
บ่ว่าจะเพียงภาคอีสานภาคอื่นคือกัน คนไทยด้วยกันปกป้องกันอย่าให้คนอื่นเข้ามาว่าว่าสู้คนไทยกันสู้ยังบ่ปองดองกันอย่าไปคิดแบบนั้นถ้าเจ้ามีความคิดต่ำๆแบบนั้น ให้ไปอยู่คนเดียวในป่า อย่ามาร่วมสังคมผู้อื่นเออ
แม่น เออ แม่น
เออ มันทุเรศ
เรียก
อายคนเขา
เจ้าว่าได้อยู่ว่าอยู่
เออ
ว่าในโลกโซเชียลเอาเฟซนั้นเฟซนี้มาว่าแหน่
แม่น
ว่าแหน่ ลองมาว่าใกล้ๆเบิ่งติล่ะเข้าใจบ่
มันเนาะ เนาะห่วยดีแล้ว
ฟังเอา
เออ
จริงๆ ไปไปว่าเขา
เว้าใกล้ๆข่อยก็สิหลงทางเจ้าได้
เออ ไปว่าคนอื่นเขา
เออ
บางทีน้องๆเขาทำช่องใหม่ หรือว่าใครทำช่องใหม่อย่างงี้ เขาอยากได้กำลังใจนะ ผมจะบอกนะ
แม่น
เออ ทุกคนต้องการกำลังใจ
ต้องให้กำลังใจกันและกัน เออ
ถ้าไปว่าเขาปุ๊บ จิตเขาตก เขาก็จะไม่กล้าแสดงออกในโลกโซเชียล
อืม
เออ พวกผมเนี่ยมันผ่านการถูกด่ามาหลายแล้ว บ่ได้สะออนดอก แต่แค่ว่า ถ้าคุณว่าผมไม่เป็นไรหรอก แต่จะบอกแค่ว่าถ้าไม่ชอบให้เลื่อนผ่านก่อน
ผมถามเจ้าเนี่ย
ให้เลื่อนผ่าน และอย่าไปว่าคนอื่นเขา สงสารคนอื่นสงสารน้องเขา
เจ้ามีลูกบ่ ถามว่าเจ้ามีลูกบ่
อืม
คันเจ้ามีลูกลูกเจ้านั่นล่ะสิอายคน
แม่น
เจ้าเว้าแนวนั้น
เออ
เออเมียคันเจ้ามีเมียก็เมียเจ้าเออ
พ่อทำพ่อทำไมไปว่าเขาน่ะเออ อืม
บ้านนี้บ่ทันได้ว่าซ้ำว่าเพราะว่าเขาเขาสิว่าลูกบักนั่นบักนี่บ่แม่นบ่
อืม
มันจะเป็นปมด้อยของเด็กเขา
อืม
ทำอะไรให้ดูดูคนรอบข้างซะก่อนอย่าสิหุนหุนหันเว้าไปโลดเออ
เออ
เว้าแบบกำปั้นทุบดินนั่นข่อยเชื่อเลยว่าเจ้าเว้าเนี่ยเจ้ากล้าออกมาเว้าอยู่กลางกรุงเทพอยู่บ่
อืม
เอออยู่กลางไสก็ได้เออข่อยว่าบ่เกินนาทีนึงหรอกแตกบอกโลด
อืม
เออแต่ว่าคันเว้าอยู่บ้านนั่นเว้าในนี่ไผก็เว้าได้เด้แม่นบ่
แม่น
เออข่อยบ่ได้ไปพบเจอหมู่เจ้าเจ้าลองไปเว้าติอยู่กลางถนนคนอีสานนี่
อืม ถือ
คันเขาบ่ตีนตำเจ้านั่นเออ
ถูกโลดแหล้ว
เออ
อย่าไปว่าเขา ภาคใดก็คนคือกัน <chuckles>
โอ้ออกมาแล้วเออออกมา
ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
ห่วย
ภาคใดก็คือกันล่ะพี่น้อง
อีหลีเลย
เออ ให้กำลังใจกันนะครับผมอ่า
เว้ากันเลยสองคนเฮามาเว้ากันก็ได้กำปั้นแลกกันเลยเว้าแล้วกำปั้นผู้ละอันเออใส่กันโลดนั่นมันของจริง
ให้กำลังใจกัน อืมมันของแท้
อย่าไปเว้าอยู่ในหูเออบอกเลยคันหนักหัวก็ถอดออกหัวปัดออกหัวนั่นเออมันหนักหลายอะไรนั่น
เออ ส่วนและส่วนมากจะเป็นคนมีอายุนะที่ชอบว่าเนี่ย เหมือนแบบไม่มีการศึกษาเลย
ใจกว้างหน่อยครับใจกว้างหน่อยให้กำลังใจเขา
นะครับ จะเป็น จะเป็นคนที่มีอายุรุ่นแบบว่ารุ่น รุ่นน้ารุ่นอานะที่เข้ามาคอมเมนต์ไม่ดีนะ เออ เหมือนคุณอายุเยอะเฉยๆแต่ทำไมไปบูลลี่เขาอ่ะ เออ บ่เข้าใจนะครับผม เปลี่ยนใหม่แหน่
ผมต้อง ผมต้องการให้ว่า
อืม
คนไทยฮักกันเปลี่ยนความคิดแน่เราส่งเสริมกันให้กำลังใจกันพี่น้องครับเอออันบางคนก็ขายของขายของดีก็ว่าเขาขายของจังซั่นจังซี่เอ้าเราต้องสนับสนุนกันนี่พี่น้องครับ
อืม อืม
เจ้าขาดเหลือเจ้าเฮ็ดหยังกะมาสนับสนุนกันไปเป็นบ่ครับพี่น้อง
อืม
ประเทศไทยบ้านเฮาจังสิเจริญ
แม่น
คันคิดแบบนี้ประเทศเองสิถอยลง
แม่น
อย่างน้อยคุณก็อยู่ในสังคมเดียวกันแล้วเอออยู่ในสังคมร่วมร่วมสังคมเดียวกันค่ะมันไปครอบครัวครอบครัวใหญ่เออเพราะฉะนั้นซอยกันพี่น้องอย่าเถาะอย่าเฮ็ดให้มันสิ่งไหนที่มันมันผิดน่ะมันมันมันฟังล่ะผู้ใดก็ขินหูนะพี่น้องครับบ่บ่บูลลี่ของภาคนั้นภาคนี้ทุกภาคเสมอต้นเสมอปลายเป็นพี่น้องกันหมดเนาะพี่น้องเนาะ
ใช่ใช่
เออพอมาละศูนย์เนี่ยผมน่ะผมได้ยินมานะ
ให้กำลังใจกันนั่นแหละทุกคน
อืม
ผมก็ให้กำลังใจ อ่า ทุกคนเลย เอฟ ซี พวกผมแบบว่าให้กำลังใจนะครับอวยพรให้ร่ำรวยเออ
แม่น โดยเฉพาะคนที่รับไอ้เริ่มต้นจากศูนย์เนาะ
ใช
กำลังที่จะไขว่คว้าหาเงินหาทองกำลังที่เริ่มต้นใหม่ให้กำลังใจเขาเจ้า
่ ใช่ พวก พวกผมก็บ่ได้ว่าสิมีร่ำรวยนะครับ เป็นพออยู่พอกิน
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้านี่แหละพี่น้องครับ
เออใช่พออยู่พอกินอยู่ ก็ไม่ไม่ได้ถือว่าลำบาก
เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้า
แต่ก่อนเคยลำบากกว่านี้เคยลำบากแบบว่า
เอาไปเรื่อง มาใส่แว่นคือแท้
ไม่มี ไม่มี ห้องเดียวน่ะนอนกันอยู่หกเจ็ดคน
อืม
เช่าห้องอยู่ ทุกวันนี้ก็ด้วยความขยันแต่ละคนแต่ละคนใช่ไหมพี่หนุ่ยอ่าก็ไต่เต้าขึ้นมา
แม่นพี่น้องแม่น
เก็บเงินขึ้นมา มีรถขี่ <coughs> มีบ้านอยู่นะครับ ก็ไต่เต้าขึ้นมาจากศูนย์เหมือนกัน
พี่น้อง
เออให้กำลังใจกัน
พี่น้องที่เฮ็ด อย่างอย่างอย่างผมตัวอย่างเนาะ
อืม
พี่น้องที่เฮ็ดงานหยังก็แล้วแต่โดยเฉพาะการที่ที่ที่มาทำอินฟลูนี่เนาะ
อืม
พี่น้องเริ่มต้นจากศูนย์ถูกสะเปะสะปะถูกต้องผ่านอุปสรรคแบบแข็งๆน่ะมาแน่นอนถูกเว้า
ใช่
<coughs> ถูกบูลลี่จั่งซั้นจั่งซี้
อืม
จั่งเขาเจ้าจั่งมาอยู่สูงอยู่แบบอีกระดับหนึ่งได้เด้อพี่น้อง
อืม
เออเขาเจ้าก็ผ่านมาคือกันคือกันเบิดคนคือกันบ่ได้กันมาคือเหล้าพี่น้อง
อืม
คนคือกัน เออ
และแนะนำที่แบบว่าใครอยากทำแบบโลกโลกออนไลน์เนาะแบบว่าทำเพจอะไรก็
แม่น สอบถามเข้ามาได้ครับ
ทำสอบถามได้ก็ก็บอกได้นะครับทำเลยเป็นมันเป็นสิ่งที่ดีที่เราต้องทำทุกคนให้ทุกแนะนำให้ทุกคนทุกคนชอบคนไหนให้ดูคนนั้น
เออ แล้ว
เอาเป็นตัวอย่าง เหมือนพวกผมชอบใครผมจะดูเขานะดูเขาเขาทำยังไงอะไรแบบนู้นแบบนี้ทำยังไงทำตามเขาเลยเขาเป็นไอดอลเรานะครับผม
แม่น พี่คนนี้ พี่คนนี้เฮ็ดแล้วรวย
เออใช่
บ่แม่นว่าอิจฉาเขา
เออ
อิจฉาได้ อิจฉามาเป็นแบบอย่างตัวเอง
แรงแบบอย่างแรงผลักดัน
อย่าไปอิจอย่าไปอิจฉาแบบ
อืม
ไอ้ดันเขาลงพี่น้อง
ใช่
เออ ผมแฮ่งดีใจพี่น้องผู้ใดร่ำรวย
อืม
รวยโลดมันจะบ่ได้มายืมเงินกัน
เนี่ย มันจะมาเดี๋ยวมายืมเงินกัน เออ <laughs> จริงๆ
<laughs> พี่น้องอีหลี
ไม่ต้องมายืมเงินกันใช่
เออประเทศไทยสิได้โอ๊ยมีแต่
เนี่ยคนมีตังค์เนาะเออ
เออ พี่น้องครับ ต้องการแบบนั้น เพราะว่ามันเป็นไปไม่ได้นะ ที่ว่าคนคนหนึ่งอะ ที่จะเติบโตมาแล้วก็รวยเหมือนกัน
อืม
ต้นทุนเราไม่เราต่างกันพี่น้องครับคนเหมือนกันแต่ต้นทุนชีวิตต่างกัน
ต่างกัน
เพราะฉะนั้นตราบใดที่ยังเจ้ายังขยันหาเงิน
ใช่
ผมเชื่อว่าความสำเร็จเจ้าบ่ไกลได้แน่นอน
อืม ใช่
เออ แล้วเราก็บ่ได้ไปเบียดเบียนไผบ่ได้เอาเปรียบสังคมพี่น้อง
อืม จริงๆนะ
อืม
แล้วก็ที่ชอบบูลลี่หรือว่าอะไรให้หยุดหยุดซะ
อืม
มันมันมันไม่ดีหรอกเพื่อแบบว่ากันคนอื่นช่องอื่นเขาฟ้องเจ้านี่เจ้า
แม่น
มันไม่ใช่ที่คำคมนะไหว้กระเช้าอะไรเอากระเช้าไหว้สวยนะ
บ่ได้
อย่านะมันมันเสียเงินอีหลีเด้อผมจะบอกนะอย่าไปว่าเขาพูดกุงพูดกูพูดมึงด่าพ่อด่าแม่เออพ่อแม่ไม่สั่งสอนนี่คืออย่าไปพูด
แม่น อืม
นะพี่น้อง
เขาสั่งสอนมาทุกคนนั่นล่ะพี่น้องน้อยเท่าใหญ่
แม่น อืม
มีแต่เจ้าล่ะมาแปลงเอา
<coughs> ถูกอย่าไปว่าเขาถ้าเจอคนที่เขาไม่ชอบเขาเขาอยากได้เงินคุณนี่ซวยเลยนะติดคุกได้ข่อยจะบอกว่ามีเงินให้เขาน่ะแต่พวกผมบ่ฟ้องดอกบ่นี่ดอก
เออ แค่นั้นล่ะ อืม อืม หน้าหน้าขนาดเขาจับได้หน้าตอมหน้าเหงาขึ้นมาหั่นตั่ว
เพื่อมาเออ เออ
อีหลีนั่นแหล้วคน
อีหลีไปหาว่าเนาะไอ้หนุ่ยเนาะเออ
โอ๊ยบ่ได้ว่าแหล้ว
กันโอ้ยว่าใกล้ๆเบิ่งเนี่ย
<laughs> อีหลีพี่น้อง
แว่น แว่นแตกเลย
อีนี่ได้พี่น้องครับให้กำลังใจกันถ้าเจ้าจะไปบูลลี่เขานั่น
เออ
เจ้าไปเว่าผู้เดียวรอดอย่ามาออกสื่อ
ใช่
เออมันอายคน
อืม
เห็นเพศประเทศอื่นเขาเจ้ามาเห็นกะโอ้ย มันอายคนพี่น้องครับมันอาย
อืม ใช่
อายพอเพิ่นก็บ่ได้สอนมาว่าเจ้าสร้างกันบูลลี่กันเอาเปรียบกันเพิ่นสอนมีแต่สิ่งดีๆพี่น้อง
อืม แม่น
เออหมู่เจ้าเอามาใช้ การเสียก็ต้องละอายใจแน่ไปบูลลี่เขากินจับกินแจบกะเรื่องของเขา บ่เบิ่งก็เลื่อนผ่านแค่นั้น
แม่น
เออมันบ่ได้ยุ่งยากดอกมาเตือนออกมาเตือนแน่เตือนแน่เว้าแน่นะเว้าให้เตือนสติแน่คันคัน บ่ได้สติก็แล้วแต่เจ้าเออ
อืม
แต่ว่าแนะนำว่าอย่าไปเว้าในหู คันสิเว้าน่ะออกมาเว้าอยู่กลางถนน บ่ต้องรถแล่นข้างถนนก็ได้
อืม อืม
ถ้าพูดให้คนอีสานภาคอีสานคุณก็ต้องไปยืนพูดต่อหน้าเขา
อืม
ใครก็ได้ต่อหน้าเขาแล้วก็ไปอยู่พื้นที่เขากล้าพูดไหมล่ะเออ อืมแค่นั้น
ตายตายแล้วออกอีสานบ่ได้ละ
อายถิ่มซื่อๆบอกซื่อซะ
เอาพี่น้องซะนี่ละมีหยังหลายดอกเนาะอืม
พี่น้องครับ
ว่าก็ขอบคุณขอบคุณขอบคุณคนที่ฮักเขาเนาะไอ้หนุ่ยเนาะขอบคุณหลายๆแล้วก็คอมเมนต์ที่ลุงป้าน้าอาทุกคนเนาะคอมเมนต์
ขอบคุณครับ สำหรับเพิ่นมาสนับสนุน
โอ้บักหลาคือกินแซ่บแท้นี่ไปเบิ่งคอมเมนต์แนวน่ะ
นั่นล่ะ จะสิมีกำลังใจ
โอ้บักหลาคือกินแซ่บแท้ว่าโอ้แม่คิดฮอดโอ้อยากได้เออแนวนี้ได้เนาะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ออกมาล่ะ ออกมาเอารถไปขึ้นเขาก่อนยืมรถเข้ามา <laughs> ยืมรถยืมรถเข้ามาพี่น้อง